ถ้าคุณอยากจะขายออนไลน์นะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแล้วนะ ตอนแรกๆผมบอกผมคุณอยากจะรู้วิธีการปลดความกลัวคุณทั้งหมดเลยไหม อยากรู้ไหมว่าวิธีการปลดความกลัวทุกอย่างถ้าคุณเพิ่งเริ่มนะวิธีการปลดความกลัวทุกอย่าง ผมมีคำอันหนึ่งให้ ในตอนแรก10คลิปแรกของคุณ ไม่มีคนดูหรอก ไม่มีคนดูหรอก <laughs> มันน่ามันก็กลัวไหมก็เหมือนมองกระจกอ่ะ เหมือนพูดกับกระจกเหมือนพูดกับเพื่อนหนึ่งคนอ่ะคุณไม่ถ้าคุณอยากจะแบบว่าให้มันไม่เหมือนอะไรนะ ไม่กลัวก็เอาเพื่อนสนิทคุณมานั่งหลังกล้องเนี่ยแล้วก็คุยกับเหมือนกับคุยกับเขาอะเหมือนคุยกับเขาเหมือนเพื่อนธรรมดาแล้วก็จับไปเรื่อยๆแต่ว่าให้คุณค่าอะไรบางอย่างเช่น
อืม
เริ่มต้นที่3วิธีแล้วก็ตามด้วยคำว่าแก้ปัญหา สมมุติว่าคุณเป็น คุณมีสินค้าอยู่ที่บ้าน มีอะไรดีเห็น สินค้าที่ชอบสินค้าที่สมมุติว่า สินค้าเป็นอะไรดีวะ ต้นไม้เนี่ยสมมติคุณอยากขายต้นไม้ต้นไม้ยิ่งเจ๋งอ่ะสมมติคุณอยู่จตุจักรตอนนี้ไม่มีใครเดินแล้วจตุจักรอ่ะใช่ไหม สมมติต้นไม้อันเนี้ยคุณก็หยิบมาได้นะบอกว่าต้นไม้นี่มันคืออะไรให้ความรู้คนต้นไม้นี่ปลูกยังไง แล้วต้นไม้นี้มาจากประเทศไหนต้นไม้นี่มีคุณค่าไงพวกนี้มันหาได้ในวิกิเต็มไปหมดเลยภาษาไทยด้วยต้นไม้นี้ก็แพงเหมือนกันนะต้นไม้นี้ก็ ซื้อมาก็เป็นหลักพันอะจำได้ตอนนั้นกำลัง popular เว้ยพวกดาราชอบลง IG เลยแพงเลย แต่ว่าคุณสามารถที่จะเอามาพูดถึงมันนะคุณก็ถ่ายกล้องไปดิถ่ายไปวันๆก็ไม่มีอะไรวันนี้จะมาสอนวิธีต้นไม้นี่นะต้องรดน้ำต้นไม้ยังไง คุณไม่ต้องมาโฆษณาหรอกคนเห็นในกล้องเนี่ยเขาก็อยากพันน้ำลายไหลกันหมดแล้ว คีย์คือทำให้เขาน้ำลายไหลเวลาดูในกล้อง เก็ตป่ะอย่างคุณดูบางฮาซันเงี้ยเวลาเขาพูดถึงอาหารทะเลเนี่ย คีย์มันคืออะไรรู้เปล่าไอ้เวลาบางฮาซันเขาขายไอ้พวกอาหารทะเลต่างๆเนี่ย กุญแจคือเขาเนี่ยเข้าใจ psychology ของคนจิตวิทยาของคนคือไม่หิวตอนกลางคืน เขาเลยไลฟ์ตอนกลางคืนเพราะว่าเขาจะกล้องเนี่ยจ่อไปให้คนแบบน้ำลายไหลหิวเว้ยอยากกินเว้ยอยากกินเว้ย
อืม
คนมันซื้อของด้วยอารมณ์จำไว้ คนซื้อของด้วยอารมณ์ อารมณ์หิวอารมณ์อยากกินอารมณ์แบบโหกูเห็นในกล้องกูทนไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องยั่วน้ำลายคนอ่ะสมมุติว่าไอ้ ขี้เกียจเดินไปหยิบช่างมันเถอะ ต้นไม้อันนั้นเนี่ย นะคุณก็จะต้องหา เนี่ยต้นนี้ต้นนี้มันมีอะไรดี ต้นไม้ดูเนี้ยสวยมากเลยแล้วยิ่งต้นไม้เนี่ยพวกดารา สมมติว่าพวกดาราถือบ่อยๆช่วงนั้นอ่ะแปลว่าอะไรมันอัพราคาตอนนั้นผมก็ซ
ต้นื้ไม้มงคล
อมาตอน
แล้ววันนี้อาจารย์ถือเนี่ยเดี๋ยวมันตัวละ2,000
ใช่กูขายเองเลยดีกว่าว่ะใครสั่งที่นี่เลย
อาจารย์
CF เข้ามา
เรื่อง
CF เลยต้นไม้
ใช่ CF ต้นไม้นะครับ
เอาไปจัดฉากไลฟ์ได้
กำลัง popular โอเค
เยอะมากกำลังขาย
คุณเล่น คุณก็ เนี่ยเห็นไหมคุณแค่นี้คุณก็อยากได้แล้วนะคุณดูใบมันดิ
ใบสวยมาก
ดูใบมันสวยแล้วคุณไปจัดไลฟ์เนี่ยมันดู มันแล้วมันเป็นต้นไม้ที่ทนมากนี่พูดประโยชน์อีกนะเป็นต้นไม้ที่ทนมากคุณไม่ต้องไปดูแลอะไรมันเยอะแยะนะ
ไว้ในร่มได้ อืม
ไม่ต้องไปแล้วอย่างตอนนี้ผมก็ อินกับต้นไม้ประเภทอะไรนะเฟื่องฟ้ามันมีหลายพันธุ์นะไม่ใช่ประเภทที่ปลูกตามราชการนะเว้ยหรือปลูกตามสะพานลอยนะไม่ใช่นะเว้ย เฟื่องฟ้านี่ที่ผมปลูกแม่งเป็นแบบยุโรปนะเว้ยสวยๆแบบว่าห้อยๆลงมาสวยๆมีดอกตลอดปียิ่งโดนแดดยิ่งมีดอกมีดอกตลอดปีคุณหาได้ที่ไหนอ่ะโอ้คราวนี้อยากซื้อแล้วเว้ย
อืม ปลูกได้สักที
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปไลฟ์ไปดูว่าคนไม่จะอยากซื้อเฟื่องฟ้ากันเลยอ่ะใช่ไหม
อืม
คุณก็ต้องขายอะไรที่คุณอินอ่ะเข้าใจป่ะขายอะไรที่คุณแบบว่า ศึกษามันมาชอบมันมาเวลาคุณชอบมันนะคุณจะรู้มากกว่าคนอื่นอ่ะเข้าใจป่ะแล้วก็จะมีคนที่ชอบคล้ายๆคุณอ่ะชอบคล้ายๆคุณแล้วมันก็แบบว่า เอ้ย ฉันชอบสไตล์คนนี้ฉันชอบการพูดแบบเรียลแบบนี้เข้าใจไหม คนนี้บอกอาจารย์อาจกำลังอัพราคาต้นไม้แน่ๆสนใจต้นไม้เรียนเชิญนี่เมียนี่ น่ารักมากยิ้มมาทันทีเลยนะ สนใจต้นไม้ โอเค
CF เข้ามาเลย
อาจจะกิฟสมมุติว่าพี่สอนอย่างนี้สมมุติว่าคุณได้โอกาสนี้ไปละ พรุ่งนี้คุณไลฟ์เลยคุณต้องไลฟ์พรุ่งนี้เลย แล้วไลฟ์ตอนที่มันเป็นแสงธรรมชาติใช่ไหมแสงธรรมชาติสวยที่สุดอ่ะส่วนนี้สอนกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเว้ย
เป็นคอร์สแล้วเนี่ย
ใช่
เป็นคอร์สรายการนะเนี่ย
ได้ครบเลยอ่ะ
สอนแสงธรรมชาติแสงธรรมชาติสวยที่สุดแล้วก็ ใช้กล้องที่มันแบบว่าอย่างยกตัวอย่างเจ้า vivo เนี่ยมันใช้กล้องหน้าจะสวยกว่ากล้องหลังนะคุณก็ต้องรู้ตรงนี้ด้วยว่ากล้องหน้าเนี่ยมันสวยกว่าบางทีก็ต้องใช้กล้องนี้คือกล้องหน้า นี่คือกล้องหน้า นะ เหมือนกล้องใหญ่เลยบางทีอ่ะเดี๋ยวนี้กล้องใหญ่มันจะ บางทีกล้องใหญ่มันมูฟไม่ได้มันวุ่นวายวันนี้ผมเลยตัดสินใจใช้กล้องเล็กนะครับ สมมติว่าคุณขายต้นไม้ คุณขายของอะไรที่มัน สวยๆงามๆกิฟต์ นี่คนนี้ CF ต้นที่อาจารย์จับ
นี่
คน CF เยอะมากอาจารย์จริงค่ะ
จริงเหรอ
มารับไปเลยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้กูไปขนต้นไม้เราจับเลยนะจ๊ะเอาต้นอันเนี้ยซื้อมาเท่าไหร่ขายเท่านั้นอ่ะเอาขาย
มา
บวก 10% อ่ะโอเค ผมจับทุกต้นจับทุกต้นให้เป็นมงคลผมจับทุกต้นให้เป็นมงคลกูแอด 10% เอาแม่โธ่ต้นนี้ไปสืบมาเลยว่าเท่าไหร่เดี๋ยวขนมาจากจตุจักรเลย
หลักพันมั้ง
โอเคมีปุ๋ยไอออนไหนมากันใหญ่เลยนะสมมุติว่าคุณขายต้นไม้ แล้วคุณจะให้คนใหญ่คนมาดูเยอะ แล้วคุณรู้ว่าเฮ้ยคุณแต่งตัวสวยๆหน่อยดิมั้งเนี่ย แต่งตัวให้มันดูเลิศดูสีดึงดูดตา ไม่ว่าหุ่นฉันจะเป็นยังไงอะหน้าตาฉันจะไม่เป็นไรฉัน แต่งตัวขึ้นมาหน่อยนึง แล้วมันขายได้เพิ่มขึ้น อาจจะเป็นสัก 2-3 พัน คุณว่าคุ้มไหมกับการแต่งตัวครั้งนั้นสมมติสำหรับคนเริ่มต้นนะ คุณว่าคุ้มไหมสำหรับการแต่งตัวครั้งนั้นก็คุ้มนะ 2-3 พันสมมติอัพเพราะคนไม่อยากมาดูคนสวยอยู่แล้วคนมันต้องไม่คนไม่อยากมาดูใครหน้าโทรมๆหน้ามันๆนะใช่ไหมเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือแล้วเวลาคุณทำอย่างนี้ทุกไปคุณเห็นตัวเองคุณจะ inspire คุณจะรู้สึกโอ้ฉันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยฉันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปทำไง ต่อไปก็อัปเกรด เฮ้ยตรงนี้แบบน่าจะลดความอ้วนนิดหน่อย ก็เริ่มที่จะหล่อขึ้นละวันนี้มีกำลังใจนี่แหละคือ key เพราะฉะนั้นกุญแจมันคือการเริ่มต้นนะครับข้อ12หรือข้ออะไรวะกุญแจมันคือการเริ่มต้นเริ่มต้นทั้งที่กลัวนั่นแหละกูไม่สนเอากล้องใส่หน้าตัวเองเลย อยากจะเล่าให้ฟังมีลูกศิษย์ของผมเนี่ยสอนเรื่องหยกเนี่ย ขายหยกเนี่ยเขามาเรียนกับผมเนี่ยตอนนั้นมาเรียนกับผมก็ 250,000 หรือไงจำไม่ได้2 วัน 2 วัน มาเรียนกับผม 250,000 เขาใส่ Jade for you โปรโมทให้เลย Jade for you ตอนนั้นเพจของเขาถูกปิดไปพักหนึ่ง โดนอะไรก็ไม่รู้โดนปิดไปก็เลยมาเอาเวลาที่ไม่มีอะไรทำเนี่ยมาเรียนกับผม
อืม
แล้วก็ไลฟ์มาไลฟ์ที่นี่เลยที่ห้องข้างๆเนี่ยที่บัณฑิตสตูดิโอ แล้วผมก็กดไลฟ์ไปเลยเพราะเขากลัวมาก กลัวการไลฟ์มาก ผมสั่งให้เขานั่งเป็น10อะไรนะบอกบอยผมมากำกับเสร็จบอก10 นาทีเดี๋ยวพี่ไปดูคนอื่นก่อน
อืม
กลับมาอีก10 นาทีเว้ยยังไม่ได้ไลฟ์เลยยังนั่งกล้องจ้องกล้องอยู่เนี่ย ทั้งสาวทั้งสามีทั้งภรรยาผมก็กดกล้องตอนนั้นเลยกูไม่สนทั้งสิ้นผมไม่สนว่าคุณจะรวยที่มาจากไหนผมไม่สนว่าคุณจะ ธุรกิจยิ่งใหญ่ขนาดไหนผมกดตรงนั้นเลยตอนนี้นะครับคุณ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็น่าจะกี่หลักแล้ววะ เกินหลักร้อยล้านอะที่เขาไลฟ์ไปแล้วคือไลฟ์ไม่หยุดแล้วคราวนี้ไลฟ์ไม่หยุดอะ
คน 4,000ก็มี
จน 4,000 ก็มี
มันก่อนนะเขาเอาดอกมาประมูลเลยเขาไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลย
โห จริงป่ะคน 4,000 คนเลยเหรอ
เออวางเต็มแผงเลย
ว้าวนี่แหละคือ
มันก่อนผ่านตาอยู่
power คุณคิดดูจะมีตอนแรกคุณพูดเรื่องหยกใครจะสนคุณคิดว่ามีคนมาดูถึง 4,000 คนเหรอประเทศนี้มีคนดูถึงหยกถึง 4,000 คนเหรอวะงงมากเลยจริงไหมแต่ว่ากล้องเขาสวยตอนนี้เขาพัฒนาทุกอย่างขึ้นไงกล้องสวยดูแล้วมันสวยดูแล้วมันน้ำลายไหลมันน่ามันเป็นอาหารตาคุณเข้าใจว่ามันเป็น ภาษาอังกฤษเรียกว่า eye candy eye candy คือเป็นขนมให้กับตา กูไม่ได้ชอบหยกแต่กูก็ดูสวยดีเว้ย อะไรแบบนี้คุณต้องทำให้มันดูแล้วคนมาดูคุณแล้วมาสวยดีเว้ยสินค้าของคุณดูสวยดีเว้ย
อืม ดูแพง อืม
มันต้องแบบนี้หรือว่าน่ากินสมมติว่าอย่างบางฮาซันเงี้ยบางฮาซันที่ขายอาหารทะเล ดูแล้วมันน่ากินไว้ดูแล้วน้ำลายไหล นั่นแหละคือคีย์ โอเค ผมสอนพวกนี้ทั้งหมดเลยนะ ในคอร์สชื่อว่าขายของออนไลน์ ผมสอนแบบลึกมากเลยแบบสาธิตให้ดูเลย คอร์สนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้ละอันนี้ พี่บอกไปอ๋อพี่บอกไปในไลฟ์ก่อน ไลฟ์ครั้งก่อน จาก 30,000 บาทมั้งอ๋อใช่จำได้ จาก 30,000 บาทนะครับ คอร์สขายของออนไลน์ใครยังไม่มีไปเรียนคอร์สนั้นซะ จาก 30,000 บาทวันนี้ให้ราคาพิเศษ 15,900 บาท 15,900 บาทผ่อนได้ผ่อนบัตรเครดิตได้แล้วก็ จ่ายเป็น โอนเงินก็ได้นะครับโอนเงินก็ในบัญชีตอนนี้เลยอย่าไปโอนเงินให้ผิดเจ้านะเดี๋ยวมันชอบมีพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันเห็นคุณ CF มันเห็นคุณสนใจปุ๊บมันทักไปเลยนะครับ ถ้าสนใจขายของอะไรผมแบบจับมือทำเลยมีแค่10ขั้นตอนนะเอาแบบขั้นตอนแบบง่ายๆอธิบายแบบคนเข้าใจอธิบายแบบมนุษย์มนาเข้าใจกันไม่ต้องมีศัพท์แสงอะไรที่มันแบบแล้วแบบฟังจำยากๆฟังยากๆตั้งแต่ อะไรขึ้น
อันนี้ low bat ครับ
โอเค ถ้าเกิดใครอยู่ในIG กับ YouTube นะครับไปที่ Line @บัณฑิตนะ @bundit สามารถที่จะโอนเงินที่นั่นได้นะครับวันนี้จัดเซตดีกว่ากับ Personal Brand พี่ต้องการให้เขาได้ Personal Brand ด้วยโอเค ผมแนะนำนะขายของออนไลน์ถ้าซื้อ1คอร์สนะครับวันนี้ลดเหลือ 15,900 บาทนะครับ 15,900 บาทแต่ผมแนะนำซื้อคู่ไปกับ Personal Brand แต่ Personal Brand เนี่ยขาย
17,000
17,000 นะครับ 17,000 สำหรับคอร์ส Personal Brand
ค่ะ
อย่างเดียวถ้าซื้อ Personal Brand อย่างเดียวลดหน่อยก็ได้ให้เหลือ 15,900 เท่ากัน
โอเค
โอเคถ้าซื้อ Personal Brand ก็ 15,900 บาท เท่ากับคอร์สขายของออนไลน์นะครับถ้าซื้อแยกกัน
คอร์สละ10,000
คอร์สละ 15,900 บาทผมบอกโคตรคุ้มอ่ะ ลูกศิษย์ของผมแม่งยังบางคนยังขายแพงกับผมแล้วตอนนี้
อืม
2คอร์สถ้าใครซื้อ2คอร์สแพ็คคู่นะขายของออนไลน์
ครับ
กับ Personal Brand เหลือเท่าไหร่
Personal brand
ขอบคุณครับ
27,000
27,000 พี่กำลังจะส่งบอก 29,000แต่ไม่เป็นไร ฮันนี่ชิงบอกไปก่อนวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะวันสุดท้าย 27,000 บาทนะครับราคานี้เป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้ว ถึงเที่ยงคืนก็จะ ราคาเปลี่ยนราคาแล้วนะครับก็ราคานี้ 27,000 บาทนะครับ2คอร์สรวมกันขายของออนไลน์และ Personal Brand
เลขบัญชีอยู่ตรงหน้าจอนะคะ
ก็ถ้าสนใจก็โอนเงินมาที่บริษัท Inspire Music นะครับบัญชีอยู่ปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าไปโอนปิดบัญชีเพราะมีมิจฉาชีพเยอะมาก ทางถ้าเป็น ใน YouTube และ IG นะครับ ไปที่ Line @บัณฑิตนะครับ @bundit ที่นั่นก็ราคานี้วันนี้วันสุดท้ายนะครับเป็นราคาที่พิเศษสำหรับไลฟ์เท่านั้น และหลังจากเที่ยงคืนก็จะเปลี่ยนราคานะครับ ก็จะเป็นราคาที่สูงกว่า โอเค ถ้าใครสนใจแทรมโพลีนอันนี้นะครับ ผมมั่นใจเลยว่าคุณจะซื้อให้ โคตรจะเปลี่ยนชีวิตเลยมันเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลย ผมกล้าการันตีเลยนะครับ แล้วก็ หน้าเด็กลงแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วย เพราะว่าอะไร
โดดเยอะ
เป็นการออกกำลังกายที่
สนุก
เป็นออกกำลังกายที่แบบว่าอะไรอะ นักวิทยาศาสตร์รองรับว่าเป็น anti aging the best anti aging anti aging ก็คือย้อนวัย เป็นการออกกำลังกายย้อนวัยที่ดีที่สุดในโลก ขนาดโทนี่โรบินส์ยังกระโดดตลอดเลยรู้จักโทนี่โรบินส์ไหมที่เป็นกูรูดังๆ เขาก็กระโดดทุกครั้งที่จะขึ้นเวที เพราะมัน energize ร่างกายไง มันทำให้คุณตื่นขึ้นมาแล้วแบบฟินอ่ะมีความสุขอ่ะ แล้วก็ โควต้าการเดินหรือโควต้าการวิ่งครบเรียบร้อย ถ้าคุณกระโดด10 นาทีเหมือนโควต้าการ cardio วันนั้นอ่ะ โควต้าการ ที่คุณต้องทำ cardio วันนั้นคือจบแหละ10 นาที complete ที่เหลือคุณจะไปยก weight หรือจะทำอะไรต่อก็ เป็นของแถมละแต่ cardio ยังไงก็ต้องทำทุกวันอยู่แล้วตัวผมนี่มัน คือไงอะ โทรศัพท์ราคาเท่าไหร่ <laughs> โทรศัพท์นี่นะครับ โทรศัพท์นี่
หมื่นว่า
จำไม่ได้แล้ว
13,000ไม่ใช่เหรอตอนที่ขาย
ไปเช็คราคามาหน่อยถ้าเกิดใครสนใจก็โทรศัพท์มี่นะครับ ก็ inbox เข้ามาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะ ทีมงานก็รู้ราคาที่นั่นแล้วตอนพวกเราก็บางทีก็จำราคาไม่ค่อยได้นะครับ
อืม อืม
โอเค มีคนขอบคุณอาจารย์มา ทวนราคาอีกรอบค่ะอ่ะฮันนี่มาบ้าง ฮันนี่มาทวนราคาหน่อย
คอร์สนะคะ เมื่อกี้มีขายของออนไลน์ คอร์สนี้แบบว่าแนะนำคุณต้องเรียนเลยนะคะ ราคา 15,900 บาทนะคะ แล้วก็คอร์ส Personal Brand 15,900 บาทเท่ากัน ใครซื้อ 2 คอร์สนะคะ แพ็คคู่ ราคาเต็มของมันจริงๆเนี่ย 40,000 กว่านะคะ ใครซื้อแพ็คคู่คืนนี้พิเศษมากนะ
อืม
27,000 บาท
อืม
คืนนี้เท่านั้นอาจารย์ให้ถึงแค่เที่ยงคืน
อืม คุณรู้ไหมว่าผู้ผลิตแทมโพลีนพวกนี้บอกผมบอกว่า เขาทางโรงงานที่โรงงานอ่ะเขาไม่ผลิตให้เราแล้วแทบจะไม่ผลิตให้เราแล้วผลิตให้ช้ามากเพราะอะไรรู้ป่ะคนสั่งจากอเมริกาเยอะมาก มันเป็นกระแสของอเมริกาเลยเพราะทุกคนที่อเมริกายิ่งต้อง
อืม
work from home กันใหญ่เลยต้องแบบทุกคนต้องอยู่บ้านยิ่งแรงยิ่งร้ายแรงกว่าประเทศไทยอีก
อืม อืม
นะทุกคนแทบต้องอยู่บ้านเลยคราวนี้ อยู่บ้านแล้วทำอะไรอ่ะซื้อแทมโพลีน
ล็อกดาวน์อยู่
อืม
อ่ะโอเคก็ ขอบคุณมากนะทุกคนไปเริ่มเลยนะคำสั่งของผมการบ้านของผมวันนี้คือทุกคนไปออกกล้องได้แล้วไปไลฟ์ไปสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองสร้างแบรนด์อะไรก็ไม่คุ้มสร้างแบรนด์ตัวเองโอเคไหมสร้างแบรนด์อะไรก็ไม่คุ้มไปโปรโมทสินค้าอะไรให้ใครก็ไม่คุ้มมันไม่ยั่งยืนแต่สินค้าที่ยั่งยืนคือตัวคุณเองหน้านี้คุณมันยั่งยืนแม่มันอยู่กับคุณตลอดชีวิตอะหน้าเนี้ยมันอยู่กับคุณตลอดชีวิตหน้าคุณอะหน้าคุณชื่อคุณอะมันยั่งยืนไหมอะอยู่กับคุณตลอดชีวิตหรือแบบว่าถ้าคุณโปรโมทสินค้าบางสินค้ายกตัวอย่างคุณโปรโมทสินค้าแล้วเกิดมันล้าสมัยขึ้นมาคุณโปรโมทเสื้อผ้าอย่างเงี้ยโปรโมทแบรนด์เสื้อผ้าแล้วเกิดมันล้าสมัยขึ้นมามันมีแบรนด์
ถูก
ยิ่งใหญ่กว่าเข้ามาแล้วมันทำให้แบรนด์คุณขายยากอย่างเงี้ย ไม่โปรโมทไปก็เหนื่อยแล้วนะคราวนี้คุณเริ่มใหม่แล้วไง
ไม่คุ้มเหนื่อย
ไม่คุ้มคุณเริ่มใหม่เลยสมมติคุณโปรโมทแบรนด์สินค้าเสื้อผ้าอยู่สักพักหนึ่งเสร็จแล้วมันอยู่ดีก็มี Uniqlo เข้ามามี Zara เข้ามามี H&M เข้ามาแล้วมันขายทั้งแบบสไตล์ก็ดีแล้วก็ขายถูกด้วย
ถูกด้วยอืม
คุณเหนื่อยแล้วนะไอสิ่งที่คุณแม่งลงทุนมาเป็น10 ปีกับชีวิต ต้องเริ่มใหม่เลย
อืม
แต่ถ้าคุณขายแบรนด์ตัวเอง โคตรคุ้มอ่ะเพราะแม่งอยู่กับคุณตลอดชีวิตหน้าเนี้ย
ใช่
จำได้ตลอด
ใช่แล้วถ้าคุณมีความคนมีความเชื่อใจมันกลายเป็น มันไม่เหนื่อยอ่ะคือครั้งหน้ามีอะไรก็ขายได้เลยครั้งหน้ามีอะไรก็ขายได้เลยคือมันเป็นทรัพย์สิน ที่พอกพูนไงทรัพย์สินที่พอกพูนเหมือนกับ คนไม่มองไม่เห็นค่าเขานึกแต่อะไรที่จับต้องได้ต้องเป็นอสังหาต้องเป็นนาฬิกา
ใช่ อืมจริง
แต่เขาไม่เข้าใจว่าแบรนด์นี้มันก็มีมูลค่าเหมือนอสังหาคนมันซื้อแบรนด์อย่างแบรนด์
ใช่ค่ะ
Apple อย่างเงี้ยใช่ไหม พอมีคำว่า Apple ปั๊บแม่งชาร์จแพงได้ทันที
ถูก
แล้วออกมาปุ๊บไม่ต้องโฆษณาอะไรเยอะ iPhone 12 คนแม่งจองแล้วเข้าใจว่า
ใช่ <laughs> จริง
ไม่ต้องโฆษณาอะไรเยอะนี่แหละ power ของแบรนด์คุณก็มี
ใช่
power แบบนั้นตัวผมก็รู้ว่าผมมี
ใช่
power แบบนั้นผมจับอะไรแม่งก็ขายว่าจับต้นไม้มันยังขายได้เลย
<laughs> คาไลฟ์เลยอ่ะหลักฐานคาจอเลย
<laughs> โอเค
ใครทำ personal brand เป็นนะโดยเฉพาะในออนไลน์นะคะใครทำเป็นก่อนอ่ะคนนั้นชนะไปครึ่งทางแล้วนะ
ดีมาก
ใช่แล้วแล้วตอน
คอร์สนี้แบบแนะนำ
ให้ลง personal brand นะครับ 15,900
ผม
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็
ลงขายของออนไลน์ให้เรียนคู่กัน คุณไปฝึกทำ personal brand ก่อนให้เข้าใจก่อน แล้วก็มาต่อด้วยการขายของออนไลน์นะคะ ลงแพ็คคู่ไปเลยเพราะมันคุ้มมากอ่ะ2 คอร์ส
ใช่
27,000 บาท ตกคอร์สเท่าไหร่เอง 13,500 นะคะ
อืม
มันโอ้โห คุ้มมากครูบอกเลยว่ายังไงคุณก็ต้องเรียนอยู่แล้ว ดังนั้นคุณตัดสินใจลงเรียนซะวันนี้เพราะมันเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้ว โอเคไหม
โอเค
มาก
สุดท้ายนี่ผมใครอยากจะเข้า private coaching หรือ premium กับผมนะครับ premium program กับผม mentor program กับผมเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลย mentor program premium program ก็เหมือนเจ้าทอมมี่เนี่ย
ครับ
ผมก็แบบช่วยออกแบบให้เลยบอกแบบชื่ออาจจะก่อนเขาไม่ได้ชื่อ เขาจะใช้วิสิตนะ
ครับ
อันนี้ก็จำหน้ากันได้ไหมคนนี้
ทำได้สวัสดีครับไม่ได้เจอกันตั้งนาน งานเยอะ
นะเล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยวว่าประสบความสำเร็จยังไงบ้างหลังจากที่ไปเรียนมาลงพรีเมียมแล้วก็ไปทำเพจ
โอ้ คือมาลงพรีเมียมนี่คือแบบมันเกินคุ้มอ่ะเรียกว่าเกินราคาเลยนะบอกตรง
ไม่ต้องขายไม่ต้องขายไม่ต้องขาย
เอาไม่ขาย ไม่ได้ขายจริงๆธรรมชาติ
ไม่ต้องขาย
นี่ธรรมชาติ
ให้เฮียโอเค
เออ
บอกผลลัพธ์ดีกว่าผลลัพธ์นี่มันจับต้องได้เกิดอะไรขึ้น
อืม ก็คือแบบออกหน้ากล้องอ่ะคือเอาหน้าตัวเองมาออกหน้ากล้องเลยนะก็ให้ความรู้แบบสุด
เดี๋ยวบอก UN เลยเข้าเรื่อง
ๆอ่า
มึงอย่าปูเรื่องนานเนี่ย มึงคนบางคนไม่มีความนะมึงต้องเอาหัวใจมาพูดก่อนเลย
ได้เลย
เอาหมายหัวใจหมายถึงเอาของสำคัญสุดไอ้ที่มันว้าวคนพูดก่อนมึงอย่าเล่าเรื่องนานมึงเล่าเรื่องตั้งแต่กขคนี่คนแม่งหนีหมดแล้ว
อืม อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
โอเคอ่ะ
ก็คือองค์กร UN นะครับเชิญไปนะครับเชิญไปเป็นโค้ชประจำนะครับคือปีนี้นะครับผมเป็นเหมือนกับเป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับให้กับกลุ่มเรฟูจีนะครับของประเทศไทยนะครับแล้วก็กลุ่มที่เอาอพยพมาครับคือไปสอนเขาสอนให้ทำอาชีพนะครับผมเรียกโครงการนี้เขาเรียกโครงการนี้นะครับว่าเป็น
อืม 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 อืม
ambassador ครับเป็นเตี๋ยวเรือช่วยชาตินะครับเรา
เตี๋ยวเรือช่วยชาติ
เตี๋ยวเรือช่วยชาติ
โอ้โห
เตี๋ยวเรือช่วยชาตินะครับซึ่งโครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการที่ผมไปสอนทางภาคเหนือนะครับแล้วก็พอภาคเหนือสำเร็จปุ๊บปีหน้านะครับเตรียมตัวหลังจากที่เดินทางทั่วโลกเลยครับเพื่อที่ผมไปช่วยคนทั่วโลก
อืม เอาแล้วไอเนี่ย มีรายการมาขอจะมาเชิญให้ตุ้มไปออก
มีรายการนะครับตอนนี้มี3รายการนะครับเอ้ย4และ4แล้วจะวันก่อนเพิ่งมีคนทักมาอีกคนหนึ่งตอนนี้มี4รายการนะครับระดับแนวหน้าก็คือใบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนแต่รายการนึงคือเจาะใจครับแน่นอนนะครับที่
โอ้โหออกจอใจด้วย
ใช่ครับมีแบบเขามาสัมภาษณ์สนใจชีวิตผมมากเขาบอกว่าชีวิตผมเนี่ยมหัศจรรย์มากเลยคือแบบ
อืม
เฮ้ยไปอยู่อเมริกาไปออก Fox News ทั่วแล้วเฮ้ยกลับมายังสามารถที่จะต่อยอดได้ขนาดนี้นะครับซึ่งสิ่งนี้มาลงนี่ก็คือแบบเฮ้ยเรากล้าที่จะออกกล้องเราเรียนรู้จากอาจารย์แล้วก็ฟัง
อืม
audio แม่งทุกวันนั่นแหละแล้วแบบ สบายเลยคราวนี้คือแบบเราสามารถไปสอนได้แล้วคนเขาเห็นสิ่งที่มันอยู่ในตัวเราของในตัวเราอ่ะให้อาจารย์มาขุดกำลังขุดยิ่งเยอะมากเท่าไหร่เราก็พุ่งเร็วมากเท่านั้น
อืม ใช่แล้ว ก็
อืม
ตอนนี้ผมก็ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษานะครับก็
ครับ
อันหนึ่งก็ที่ทำอยู่ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ผมปรึกษาเรื่องของธุรกิจนะครับเรื่องของธุรกิจเรื่องของการสร้างแบรนด์แล้วก็เรื่องของการ
อืม
ทำออนไลน์มีคอร์สถ้าเกิดอยากจะเจอตัวนะครับอยากจะเจอตัวก็วันที่30
อืม
31เหลือแค่ที่นั่งเดียว
ครับ
เพราะว่าเรารับจำกัดมากเลยเนื่องจากจะต้องมีเว้นระยะห่างพอสมควรเลยนะครับวันเป็นคอร์สชื่อว่า Marketing to the Super Rich หรือ Marketing หรือการตลาดกลุ่มพรีเมียมนะครับการตลาดกลุ่มพรีเมียมหรือ
อืม ครับ
Marketing to the Super Rich
อืม
ก็การตลาดกลุ่ม ผมจะให้19กลยุทธ์ในการตั้งราคาในการที่จะขายของให้คนกลุ่มบนกลุ่ม
ครับ
High End คนกุ้ยมีตังคนที่แบบว่า ถ้าคุณขายของแบบหยกเงี้ยโห
อืม
เขาทำเงินได้เป็นพันๆล้านคนขณะที่ลูกคู่แข่งของเขาจะเจ๊งอยู่แล้วอ่ะเพราะมาทำออนไลน์อ่ะเพราะเขามาทำออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะสอนคุณกลยุทธ์ทุกอย่างในการที่คุณจะทำออนไลน์แล้วรุ่งแล้วเจอตัวเลยนะ
อืม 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 โอ้โห
หรือว่าเรียนออนไลน์ก็ได้นะคอร์สนั้นอยู่ตอนนี้เหลือ 120,000 บาทนะครับ Marketing การตลาดสู่กลุ่มพรีเมียม100,000
อืม
เอ้ย130,000 บาทโทษที
อืม
130,000 บาทและถ้าเรียนออนไลน์ก็ 49,500 บาทนะครับ
อืมสุดยอด
ไปเรียนวันที่30 31 สิ้นเดือนนี้รุ่นที่4เต็มไปแล้วตอนนี้เป็นรุ่นที่5แล้วนะครับนี่จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วเหลือคนสุดท้ายเท่านั้นนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเป็น private coaching ก็ติดต่อเข้ามาได้ตอนนี้ราคากำลังจะขึ้นนะครับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่ราคา
ผม
250,000 private coaching และถ้าเป็น
อืม
mentor โปรแกรมก็แบ่ง แบบอันนี้ก็ค่อยมาคุยกันก่อนผมยังไม่รับมน mentor
อืม
ไม่รับมั่วนะคัด
ไม่รับมั่วแล้วตอนนี้รับต้องมาเจอกันก่อนต้องมาเจอกันก่อนหนึ่งครั้งแล้วถึงจะ
อืม
ดูว่ามีคนจะขอ มีคนเยอะที่มันขอพี่อ่ะบอกว่า
ครับ
ขอมาอยู่กับผม3 เดือนไล่ผมช่วยโปรโมทให้ผมช่วยผมก็ไม่ต้องอ่ะเจอกันก่อน รู้จักว่าบางทีพี่ก็ไม่อยากให้เธอมาใกล้ๆฉันเยอะๆ
อืม
เข้าใจป่ะไม่ได้
ต้องดูก่อน
คือเราต้องดูว่าเคมีตรงกันเปล่าอ่ะเข้าใจป่ะ
ไม่ได้อยากได้เงินเท่าไหร่
ครับ
ใช่มีคนผมบอกผมปฏิเสธเงินเป็นล้านตั้งหลายรอบแล้วผมบอกตรงๆ
อืม
ผมไม่ได้อยากจะได้ตังค์ถ้าเกิดมันไม่สนุกคนที่เราอยู่ด้วยไม่สนุกก็ไม่อยากจะไม่ต้องได้ตังค์ผมปฏิเสธเงินเป็นล้านมาหลายรอบแล้วผมพูดกันตรงๆเลย
อืม อืม
ครูเชอรี่บอกเคยเรียน private coaching กับอาจารย์ดีมากค่ะขอบใจมากจากเชอรี่น่ารักมากๆโอเค
เยี่ยมเลย เชอรี่สวยน่ารักมากเก่ง
คาติ เชอรี่ดูสวยขึ้นตั้งเยอะ
เก่ง
เชอรี่แบบว่า
ดูสดใสขึ้น
สดใสขึ้นดูมีพลังมากขึ้น
เก่ง ผมยังติดตามอยู่เลยครับคุณเชอรี่นี่น่ารักสวยนะครับเก่งด้วยนะฮะ
นั่นแน่นั่นแน่ ใช่ พลังมากเดี๋ยวนี้มีพลังเยอะมากครับ
อืม
โอเคมีคนอยากเรียนเยอะแยะเลย
นั่นแหละครับใช้เวลาไม่นานเลยปีหนึ่งอาจารย์ขุดของแป๊บเดียวคุณขึ้นมาคือคุณรู้ว่าคุณจะต้องไปทางไหนอะครับเพียงแค่อาจารย์มาบอกสิ่งที่มันเป็นของพิเศษในตัวคุณครับแค่ทำตามทำตามอย่างเดียวบอกแล้วทำตามอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ
อืม อืม
ผมใช้เวลาเนี่ยแค่ปีหนึ่งนี่แหละครับโอ้โหตอนนี้ไปต่างจังหวัดไปอะไรคนรู้จักกันหมดบางทียังแบบเฮ้ยรู้จักได้ไงอะไรอย่างนี้นะครับคือมันเยี่ยมมากเลยครับแล้วคุณใช้ความดังอ่ะเป็นการตลาดให้กับตัวคุณเอง
อืม ใช่แล้ว
นะครับ
มาออกกล้องผมยิ่งถ้าใครมาแบบเรียน mentor เรียนพรีเมียมเงี้ยออกกล้องผมบ่อยๆแม่ผมออกกล้องผมครั้งเดียวดังเลย
อืม อืม มาบอกคนทักกันใหญ่ เต็มเขา ผมเป็นซูเปอร์สตาร์ของที่ตรงแถวนี้นะออกไปข้างนอกคนทักกันหมด
คุณแม่ผมดังเลย
ใช่ครับ
โอเคอ่ะถ้างั้นก็มีแค่นี้นะครับทุกคน
โอเคครับ
แล้วก็ขออวยพรทุกคนนะครับวันนี้ก็มาให้ ไม่ว่าคุณจะซื้อของหรือไม่ซื้อของของผมไม่เป็นไรซื้อคอร์สหรือไม่ซื้อคอร์สไม่เป็นไรเรียนฟรีไปก่อนมีตังค์แล้วค่อยมาว่ากันพร้อมเมื่อไหร่ก็ว่ากันไม่เป็นไร
อืม อ่า
แล้วก็ขออวยพรทุกคนให้ไปช่วยกันเปลี่ยนประเทศช่วยกันรวยนะครับรวยคุณยิ่งคุณรวยเท่าไหร่ประเทศนี้ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณจะได้มีโอกาสจ้างงานคนช่วยคนต่างๆที่ตอนนี้ตกงานอยู่นะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เวลาเรามีตังค์เราก็ช่วยเขา
เยี่ยม
ช่วยกันสนับสนุนเศรษฐกิจช่วยกันช่วย
อืม
จ้างงานคนให้เขามีรายได้นะครับโอเคถ้างั้นเราขออวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อืม ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
IG อ่ะ
อ้าวแล้ว
LINE add ไหมอาจารย์
เอา LINE add และใช่ IG และ
YouTube
YouTube อย่าลืมนะไปที่
LINE add
LINE add @bundit @บัณฑิตนะครับที่นั่นคุยกันได้ทีมงานผมรอตอบอยู่แล้วโอเคนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน